น้องหมิว
ทำไมคะ
ช่วงก่อนเข้ารายการเนี่ยเห็นน้องหมิวไปไหว้ไอ้ส้มฉุนไงลองดูซิวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาอีกไหมเนี่ย
เออ ก็ยังอะนะคะพี่แบงค์จะมีแค่หนูแล้วพี่แบงค์สนใจไปไหว้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวจบรายการก็จะไปไหว้เหมือนกันแต่ทำไมช่วงนี้มันเงียบเหงานะเอ๊ะหรือว่า
เออ น้องก็ดูเหงาเหงานะคะ
นักท่องเที่ยวไปไหนกันหมดนะไม่เป็นไรฮะแต่ให้น้องหมิวไปบอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอ่ะ
ทำไมคะ
เก็บไว้ดีๆนะตอนนี้ฮะปรากฏว่าพอไอ้ส้มฉุนเนี่ยมันโด่งดัง
เออ
มีคนทำไอ้ส้มฉุนเลียนแบบด้วยนะ
อ้าวของปลอมว่างั้นเถอะ
มีของปลอมเจ้าหน้าที่ทางวัดเนี่ยก็มีการออกมาชี้แจงแล้วก็รวมไปถึงการเตือนภัยด้วยนะครับเมื่อไม่นานมานี้ครับที่วัดทรงเสวยอำเภอวังสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ
ค่ะ
มีการเปิดให้ประชาชนและก็ชาวบ้านเนี่ยมาจับจองวัตถุมงคลไอ้ส้มฉุนนะครับที่กำลังได้รับความนิยมครับเนื่องจากที่ผ่านมาครับมีชาวบ้านหลายคนเนี่ยมากราบไหว้ขอพรแล้วก็สมหวังนะครับตามความปรารถนาแล้วก็นำสิ่งของต่างๆมาเซ่นไหว้มาแก้บนจนเต็มศาลาแถมยังร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ฮะแบบปากต่อปากด้วยนะครับซึ่งหลังจากมีการประกาศเปิดให้จับจองวัตถุมงคลไอ้ส้มฉุนฮะก็มีเซียนพระและประชาชนที่ศรัทธาไอ้ส้มฉุนนะเดินทางเนี่ยฮะน้องหมิวฮะมาเข้าคิวฮะเพื่อรอเช่าบูชาไม่ต่ำกว่า 10,000 คนโอ้โหบางคนเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะมาโอ้โหจับจองพื้นที่นะ
โอ้โห กลัวไม่ได้คิวว่างั้นเถอะ
กลัวไม่ได้คิวครับทำเอาวัดทรงเสวยเนี่ยแทบแตกนะครับ
ค่ะ
ก็มีการจัดระเบียบประชาชนที่มาเข้าคิวแบบนี้ครับโดยมีถั่วแระเชิญยิ้มนี่พี่ถั่วแระก็มานะฮะเป็นศิลปินตลกชื่อดังครับมาช่วยในการจัดระเบียบให้กับประชาชนภายในวัดอีกด้วยรวมไปถึงมีการเข้มนะฮะมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 โดยคนแรกฮะมาเข้าคิวตั้งแต่เที่ยงคืนโอ้โห เอาคิวแรกอะ
เออ
เนี่ยมาตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะฮะมารอคิวนะครับแต่เนื่องจากว่าวัตถุมงคลเนี่ยมีจำนวนจำกัดครับทางวัดจึงต้องประกาศทำความเข้าใจกับคนที่มารอคิวว่าจะมีผู้ได้สิทธิ์สั่งจองวัตถุมงคลทั้งหมดนะฮะ600 คิวเท่านั้นนี่พี่ถั่วแระก็มาช่วยในงานนะฮะคนที่ไปต่อคิวเมื่อกี้พี่บอกไป 10,000 ใช่ไหม
อืม
10,000 คนแต่คนที่จะได้น้องหมิว600 คนนะฮะหรือว่า600
600
คิวเนี่ยนะครับ ด้วยความที่กระแสความนิยมฮะของไอ้ส้มฉุนเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะความศรัทธาไอ้ส้มฉุนนะฮะทางวัดก็มีการตรวจสอบแบบนี้พบว่าตอนนี้ฮะ มีคนลักลอบฮะเลียนแบบไอ้ส้มฉุนออกมาเป็นจำนวนมากนะฮะพูดง่ายๆของก๊อปหรือว่าของเก๊เนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มระบาดนะฮะในคนเนี่ยที่มีความศรัทธาไงบางครั้งเนี่ยพลาดไม่ได้จองที่วัดไงเพราะมี600คิวไงไปเจอของปลอมก็ไปเช่าของปลอมมานะครับตอนนี้ทางวัดก็มีการประกาศแจ้งเตือนครับพร้อมทั้งทำจุดสังเกตและตำหนินะฮะให้ประชาชนได้ทราบว่าของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะของปลอมต้องเป็นแบบนี้ตัวหนังสือต้องมีความชัดเจนนะดูห่วงซิห่วงจะเป็นยังไงนะครับซึ่งนะฮะคุณผู้ชมนะฮะสามารถตรวจสอบได้ฮะผ่านทางหน้าเพจ
อืม
Facebook วัดทรงเสวยครับและนอกจากนี้ฮะยังเตรียมนะออกใบรับรองนะฮะหรือว่าใบ certificate ให้กับคนที่เช่าบูชาจะได้สบายใจอันนี้คือเช่าจากวัดมีใบรับรองนะปลอดภัยมั่นใจอย่างแน่นอนครับโอ้โห
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่า คนต้องการเยอะกว่านี้นะอันนี้แบบความเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
อยากให้ทางวัดเนี่ยแบบทำขึ้นมาเพิ่มอีกนิดหนึ่งได้ไหม
เพิ่มจำนวนเนาะ
ก็เนี่ยเปิดแค่600เนี่ยแต่คนเนี่ยมารอคิวตั้งหมื่นกว่าคนนะฮะเนี่ย
ที่เหลือก็ต้องกลับบ้านไปแล้วก็รอทางวัดเปิดใหม่ว่างั้นเถอะ
ครับ
นะคะก็อ่ะถ้าเกิดใครบูชาอะไรมาก็เขามีวิธีตรวจสอบก็สามารถเอาไปให้ทางวัดตรวจสอบได้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ